โอเคสวัสดีครับ เรามาต่อกันจากคราวที่แล้วนะครับนะ คลิปแรกของเราถ้ายังจำได้นะครับ เราพูดถึงเรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะนะครับนะ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะครับ นะกระบวนการ สังเคราะห์ ด้วยแสงเนี่ยนะครับนะ มันแบ่งเป็น 2 กระบวนการย่อยใช่ไหมนะมี2ปฏิกิริยาย่อยนะครับ ปฏิกิริยาย่อย นะปฏิกิริยาแรกก็คืออะไรครับปฏิกิริยาใช้แสง นะครับใช้แสงหรือว่า light reaction แต่บางทีเราก็เรียกว่า light นะ dependent นะครับ light dependent นะ ก็คือว่ามันต้องพึ่งพาแสงเนี่ยในกระบวนการนี้ นะครับนะอันนี้เรียกว่า light dependent นะครับอีกกระบวนการหนึ่งก็คือ ปฏิกิริยาไม่ใช้แสง นะครับปฏิกิริยา ไม่ใช้แสงนะครับ นะหรือว่า Calvin Benson อันนี้ชื่อเต็มๆนะครับ Calvin Benson Cycle นะ แต่ว่าคลิปนี้ นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง light dependent หรือว่า light reaction ก่อน คราวนี้มันมีคำก็คือว่าแสง เราต้องมานิยามแสงก่อนนะครับสำหรับอาจจะเป็นสำหรับม.ต้นเนาะที่แบบยังไม่ได้เรียนเรื่องแสงชัดเจนนะครับนะ เรามาดูเรื่องแสงคืออะไรนะนิยามของคำว่าแสงก่อน แล้วแสงเนี่ยมันไปเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีได้ยังไงแล้วแสงเป็นพลังงานจากไหนนะครับนะแสง หรือว่า light นะครับนะ แสงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะครับนะมันคือคลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้า นะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ว่า electro นะครับ mag นะ magnetic wave นะครับ electromagnetic wave นะซึ่งมันเป็นคลื่นเนาะ คราวนี้ลักษณะของคลื่นคืออะไรอาจจะยากนิดนึงนะมันเป็นฟิสิกส์นิดนึงครับ คลื่นหรือว่า wave เนี่ยนะครับมันจะมี คุณสมบัติของมันคือมันมีความถี่ นะครับหรือว่า frequency นะครับเราใช้คำว่า f นะครับนะแล้วก็มีความยาวคลื่น นะนึกถึงทะเลอะความยาวคลื่นนะครับเราเรียกว่า wavelength นะครับ นะ wavelength L E N G H T หรือเราใช้สัญลักษณ์ว่า lambda นะครับตัวนี้อ่านว่า lambda แล้วก็มีความสูงของคลื่น นะความสูงคลื่น นะครับอันนี้คือกำลังงานนะกำลังของคลื่นนะครับนะอันนี้เราเรียกว่า amplitude นะ amplitude นะครับนะโอเคคราวนี้เรามาลองดูหน้าตาของคลื่นนะครับลักษณะของคลื่นอันนี้เราวาดนะครับปึ๊บอย่างนี้นะเรามีลูกคลื่นให้ดู2ลูกแล้วกันเปรียบเทียบ นะครับนะอันนี้หน่วยเป็น เวลาแล้วกันอันนี้เราให้เป็นเวลานะครับนะสมมติเรามีคลื่นลูกแรกหน้าตาอย่างนี้ นะครับนะอีกลูกหนึ่งเป็นแบบนี้ นะครับนะในเวลา1วินาทีพร้อมกันสมมติอันนี้คือเวลา1วินาทีนะครับนะเวลา1 second นะครับเราจะพบว่า คุณสมบัติของคลื่นเนี่ยนะครับมันจะมี สิ่งที่ชื่อว่าอันนี้คือ นะ amplitude นะครับ amplitude หรือว่าความสูงของคลื่น นะครับมันคือกำลังถ้ายิ่ง amplitude สูงเนี่ยพลังงานมันมากนะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือ ความยาวคลื่นนะความยาวคลื่นคือคลื่น1ลูกนะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ1ลูกก็คือมันเป็นลูปวงกลมมันนะครับนะครับอันนี้คือความยาวคลื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ lambda นะครับ lambda นะ คราวนี้ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับนะ ใน1หน่วยเวลาเนี่ยนะครับนะ1หน่วยเวลาเนี่ย เท่ากันข้างบนเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ1ลูก กับ3/4ของลูกใช่ไหม นะ1เศษ3/4ของลูกนะครับนะอันนี้เราจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ ขณะที่ด้านล่าง1ลูก2ลูก3ลูก3ลูกครึ่งใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ ในเวลาเท่ากันอันนี้ได้3เศษ1ส่วน2เฮิร์ตซ์นะเพราะอะไรเพราะว่า นะครับเห็นไหมสิ่งที่แตกต่างกันคือความถี่ อันนี้ความถี่นะครับนะความถี่ อันนี้มีความถี่ 3.5 3.1 3เศษ1ส่วน2เฮิร์ตซ์อันนี้เป็น1เศษ3 4เฮิร์ตซ์เพราะอะไรทำไมมันถึงมีความถี่ที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้เป็นเฮิร์ตซ์เนาะ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าความยาวมันต่างกันเราสังเกตว่าถ้าคลื่นมีความยาวมากเนี่ยนะครับมัน จะได้ระยะทางเยอะความถี่ก็ไปเนี่ย น้อยลงเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ ความถี่และความยาวคลื่นเนี่ยมันจะผกผันกันนะครับเขาบอกว่า ถ้า f มาก แลมดาจะน้อย นะครับนะ f มากแลมดาจะน้อยนะครับนะโอเค นี่แล้ว f ก็เกี่ยวกับพลังงานด้วยนะครับนะเขาบอกว่าถ้า f ถ้า f มากนะครับนะ เดี๋ยวเราเขียนให้ครบเลย f มากแลมดาน้อยพลังงานของคลื่นเนี่ยนะครับมันจะมากตาม นะความถี่ ความถี่กับพลังงานเนี่ยไปด้วยกันนะครับ นึกไม่ออกคือเรานึกถึงตีโต๊ะก็ได้ สมมติเราตีโต๊ะ 1 นาทีเนี่ย เราตี 5 ครั้ง 5 ครั้งนะ กับตี 20 ครั้งเนี่ย 20 ครั้งมันเจ็บมือมากกว่า เพราะเราใช้ มันได้พลังงานมากกว่าใช่ไหมอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ F มาก E มาก พลังงานก็มากนะครับนะ โอเคงั้นพลังงานของคลื่นเนี่ยมันมาจากความถี่ที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้แล้วแสงไปเกี่ยวอะไร แสงเนี่ยเป็นคลื่นรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหน้าตานี้แหละนะครับ ถ้าเรา มาลองดูว่าแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เราลองมาดูหน้าตา อันนี้คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับ นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มีหลายแบบมาก มีหลายแบบมากนะครับนะ โอเค มาดู นะ เราจะแบ่งออกเป็นลักษณะที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือตรงนี้ invisible นะ visible light นะครับ visible เนี่ยคือแสงเรามองเห็น อันนี้คือแสงปกติที่เราคุ้นชิน เราจะเรียกว่าแสงขาว แต่จริงแสงขาวเนี่ยมันไม่ได้มีสีขาวนะแต่ประกอบด้วย
มิน่าเราโทรหาไม่ได้
แสงอะ ที่มีสีทั้งหมด 7 สี นะ อันนี้คือในมุมมองที่เราสายตามองเห็นนะ เดี๋ยวขอขึ้นหน้าใหม่แล้วกัน เพราะเดี๋ยวเนื้อหาจะยาวนี้แป๊บนึงนะ ขอขึ้นหน้าใหม่ รูปเดิมมาใส่ นะครับปึ๊บ อันนี้คือ type of electromagnetic wave ก็คือประเภทของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับนะ
โอ้คุยเท่มากเลย
อ่ะ
ก็โอ้
เราแบ่งตามอะไรเราแบ่งตามความยาวคลื่นสังเกตไหม
ขอบคุณที่วัด เจอครั้งแรกตอนที่ไป
อันนี้คือความยาวคลื่นมาก แล้วก็ค่อยๆน้อยไปเรื่อยใช่ไหมครับนะ
ว่าของ
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าด้านนี้พลังงานเป็นไง
เจอกันครั้งแรกไม่ก่อนหน้า
พลังงานมาก
ก่อนที่เรา
แลมด้าน้อย
ก่อนที่เราเราขั้นสอง
F มากใช่ไหมครับ
เราเจอ
ตรงนี้เป็นไง ตรงนี้พลังงานก็จะน้อยกว่า เพราะความยาวคลื่นมันมากใช่ไหมครับ
เจอครั้งแรก
คราวนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราคุ้นชินน่ะ
ทีนี้ไอ้
มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คือตรงกลางนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า visible light หรือว่าแสงที่ในตามองเห็น
ครั้งแรกอะ
นะ แสงที่ตามองเห็นนะครับ เพราะว่า visible ว่ามองเห็น คือลูกตาเราอะนะครับ เป็นอวัยวะหนึ่งที่สามารถรับความถี่ ของคลื่นได้นะครับ แล้วความถี่ที่เรามองเห็นเนี่ยคือความถี่ในช่วงนี้ นะครับนะเราเรียกว่า visible light หรือเราเรียกว่าช่วงที่เป็นแสงขาว แสงขาว แต่จริงแสงขาวเนี่ยมันเป็นสีขาวไหม ก็ตอบว่าไม่นะครับ มันประกอบด้วย แสงทั้งหมด 7 สี นะครับ 7 สีก็คือสเปกตรัมนะเราเรียกสเปกตรัม หรือว่ารุ้งที่เราคุ้นชินนั่นเองนะครับ คราวนี้นอกจากแสงเรามองเห็นนะมีอีกไหม มีนะครับ มันจะมีช่วงที่มีความถี่มากกว่า อันนี้เรามองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าตาเราไม่สามารถรับความถี่ช่วงนี้ได้ เช่น UV นะ อันนี้คุ้นชิน UV นะครับนะ X-ray หรือว่า Gamma ray นะครับ รังสีแกมมา เราจะสังเกตว่าพวกนี้พลังงานมันสูงมาก นะพลังงานมันสูงกว่าที่เรามองเห็นนะครับ เช่นรังสี UV เนี่ยทำผิวหนังเราไหม้ใช่ปะหรือรังสีเอ็กซเรย์เนี่ยสามารถทะลุทะลวงผ่านผิวหนังเข้าไปเจอกระดูกหรือรังสีแกมมานะครับ อันนี้คือสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ พลังงานมันสูงทำลายเซลล์ได้นะครับ กับอีกบางพวกที่พลังงานต่ำกว่านะครับนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับ ที่เรารู้จักคืออินฟราเรดนะครับ นะอินฟราเรดที่ใช้ในมือถือโทรศัพท์ขอโทษใช้ในรีโมทต่างๆ หรือว่าคลื่นโทรศัพท์คลื่นไมโครเวฟที่เราใช้อุ่นกับข้าวเนี่ยตรงนี้ก็อยู่นี้ หรือคลื่นวิทยุทีวีก็อยู่นี้พวกนี้พลังงานต่ำเพราะฉะนั้น มันจะผ่านร่างกายเราไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้สึกอะไรนะครับ จริงๆ ตอนที่เรานั่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมีคลื่นไฟฟ้าเนี่ยผ่านเราไปตลอดเวลาแต่เราไม่เป็นไร เพราะว่า พลังงานมันต่ำไม่ส่งผลกระทบต่อเรานะครับ อ่ะ งั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า คลื่นไฟฟ้าเนี่ยมันมีอยู่มากมายและคลื่นแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีพลังงานด้วยที่มันมากับความถี่ของคลื่นใช่ไหมครับ คราวนี้พืชเนี่ยนะครับนะสามารถเอาพลังงานเหล่านี้มาเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีได้ยังไงบ้างนะครับเป็นพลังงานเคมีได้ยังไงบ้าง คราวนี้มาถามก่อนว่าแสงสีม่วงเนี่ย กับแสงสีแดงเนี่ยเราว่าสีไหนพลังงานมากกว่ากัน ม่วงกับแดงเราว่าอันไหนพลังงานมากกว่ากัน นะถ้าเราดูในรูปจะพบว่าสีม่วงเนี่ยความถี่มัน สูงกว่าสีแดงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสีม่วงเนี่ยพลังงานมากกว่าสีแดงนะอันนี้ง่ายๆนะครับ หรือถ้านึกไม่ออก นึกถึง เราเคยได้ยินว่าเราใส่เสื้อสีดำกับสีขาวไหม ถ้าเราใส่เสื้อสี นะ อันนี้เราจะเล่าว่าทำไมแสงมันมีพลังงานนะครับนะตัวอย่างเช่นถ้าเราใส่เสื้อสีดำ กับใส่เสื้อสีขาวเนี่ย เราว่า อันไหนจะร้อนกว่ากัน เราเคยเรียนมาแล้วว่าใส่เสื้อสีดำเนี่ยเป็นไง ร้อนกว่า ทำไมใส่เสื้อสีดำร้อนกว่าขณะใส่เสื้อสีขาวเนี่ยมันก็จะเย็น มันเกิดอะไรขึ้น สีที่เรามองเห็นเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับนะหรือเรามีเสื้อ3สีเช่น มีเสื้อสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวเนี่ยสีเขียวสีเขียวเราใส่สีเขียวก่อน เสื้อสีเขียวแบบนี้นะครับ สีที่เรามองเห็นเนี่ยมันเกิดจากอะไร เคยสังเกตไหมอันนี้ RGB นะแดงเขียวน้ำเงินนะครับนะ สีแดงเนี่ย นะครับ มาจากไหนสีน้ำเงินมาจากไหนแล้วก็สีเขียว นะครับมันมาจากไหนจริงๆสีเหล่านี้มันคือสเปกตรัมของสีอยู่แล้วนะการที่เรามองเห็นสีแดงเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าไอ้แสงขาวที่เรามองเห็นเนี่ยมันตกกระทบมาที่วัตถุหรือเสื้อที่เป็นสีแดงของเราแล้วมันเป็นไง มันเนี่ยสะท้อนสีแดงออกมาให้เราเห็น นะสะท้อนสีแดงออกมาให้เราเห็น เราก็เลยเป็นไงครับ เห็น สีแดงนะครับ สีน้ำเงินคือมันสะท้อนสีอะไร คือมันมี7สีเนี่ยมันตกมาแต่ว่าสะท้อนสี น้ำเงินให้เรา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเราใส่เสื้อสีม่วงกับใส่เสื้อสีแดงเนี่ย เป็นไปได้ว่าเสื้อสีม่วงอาจจะร้อนกว่าเสื้อสีแดง เพราะว่าเสื้อสีม่วงพลังงานมันขอโทษ ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ย ถ้าเราใส่สีม่วงเนี่ยสะท้อนสีม่วงใช่ปะงั้นเราจะไม่รับช่วงพลังงานสีม่วงแต่รับพลังงานสีแดงแทน ก็เป็นไปได้ว่าสีแดงเนี่ยอาจจะร้อนกว่าก็ได้นะอันนี้ขำๆนะ เราไม่ได้พิสูจน์ขนาดนั้น ส่วนเสื้อสีเขียวคือเป็นไง สะท้อนสีเขียวออกมานะครับ เดี๋ยวไอ้สะท้อนสีเขียวเนี่ยนะครับ มันชอบออกข้อสอบนะ ออกข้อสอบ เดี๋ยวเรามาว่ากัน เพราะฉะนั้น เสื้อสีดำคืออะไรครับ เสื้อสีดำคือมันดูดทุกสีเลย ดูดทุกสีแปลว่าดูดพลังงานทุกช่วงคลื่นนะ ดูดพลังงานทุกช่วงคลื่น มันก็เลยเป็นไง ร้อน ขณะที่สีขาวคืออะไรครับ สีขาวคือสะท้อนทุกช่วงคลื่นออกมา เพราะฉะนั้นมันสะท้อนหมด เราก็เลยเห็นเป็นสีอะไร สีขาว เพราะฉะนั้นสีขาวก็เลยเป็นไงครับ พลังงานน้อยกว่า ถ้ามันสะท้อนนะ คลื่นสีต่างๆเนี่ยออกมานะครับ อันนี้คือ concept ของสีแล้วก็คลื่นนะครับนะ อ่ะ กลับมาดูเรื่องพืชของเรานะครับ พืชของเรา เรารู้ว่าใบไม้เนี่ยนะครับ มันมีสีเขียวนะ สีเขียวของใบไม้มาจากไหนครับ มาจากสิ่งที่ชื่อว่าคลอโรฟิลใช่ปะ เราเคยได้ยินเขาคลอโรฟิลใช่ไหมครับนะ คลอโรฟิลนะ คลอโรฟิลคืออะไร คลอโรฟิลคือรงควัตถุนะครับ หรือว่า pigment นะครับ pigment หรือรงควัตถุนะ อ่ะ แล้วมันมีสีอื่นนอกจากสีเขียวไหม มีนะครับ มันมีนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องเป็นอย่างนี้นะครับนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าแสงเนี่ยมันมีพลังงานใช่ปะอ่ะ concept ของเรื่องนี้ก่อนนะ ค่อยๆไปช้าๆนะครับนะ เรารู้ว่าแสงมีพลังงานนะครับ แสงมีพลังงาน แล้วเราก็ต้องหาวิธีการจับพลังงานแสงนะครับ หาวิธีการจับพลังงานแสง คราวนี้วิธีการจับพลังงานแสงเรารู้ว่าพวกสีต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถจับพลังงานได้นะ จับพลังงานได้นะ จับพลังงานได้นะ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้ตัวที่สีที่มันจับพลังงานได้เนี่ย เราเรียกว่ารงคะวัตถุนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pigment นะครับ pigment รงควัตถุนะ โอเค รงควัตถุเนี่ยมีหลายชนิดมาก ตัวอย่างเช่นในสัตว์แล้วกัน ในสัตว์เนี่ยมีรงควัตถุก็คือเมลานิน เมลานินเนี่ยเป็นสีดำนะ สีดำนะครับนะ หรือสีน้ำตาลเข้ม นะก็คือสีผิวของเรานั่นเองนะมันถ้าเกิดเรามีเมลานินเยอะเราก็ผิวสีเข้มมีเมลานินน้อยก็จะผิวสีอ่อนนะครับแต่ว่าในพืชเนี่ยนะครับมันจะมี รงควัตถุเนี่ยเยอะเพราะว่าพืชเนี่ยมันต้องเอาแสงมาสร้างพลังงานจ้ะเอาแสงเนี่ยมาสร้างพลังงานเคมีเพราะฉะนั้นพืชเลยจะมีรงควัตถุหลายชนิดมากนะครับนะซึ่งมันทำหน้าที่ในการรับแสงนะที่แตกต่างกันนะครับเขาบอกว่าพืชเนี่ยมันจะมีรงควัตถุเนี่ยออกเป็นทั้งหมด3กลุ่มใหญ่ๆ จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยมี3กลุ่ม กลุ่มแรกที่เราคุ้นชินก็คือคลอโรพลาสต์ ขอโทษคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เนี่ยมีสีเขียว นะครับคำว่าคลอโรเนี่ยแปลว่าเขียวนะครับนะอันนี้แปลว่าเขียวสีเขียวเพราะฉะนั้นเราไปเจอคำนี้มันจะหมายถึง สีเขียวหมดนะ คราวนี้สีเขียวก็มีหลายเฉดด้วยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีเขาบอกว่ามีคลอโรฟิลล์ A B C D ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเฉดต่างๆกันนิดๆหน่อยๆนะไม่ต่างกันมากแต่ว่าคือโครงสร้างหลักๆมันคล้ายกันมันจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับนะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยอยากให้จำคลอโรฟิลล์ A เป็นหลัก คลอโรฟิลล์ A เนี่ยนะครับในสิ่งมีชีวิต นะครับที่ สังเคราะห์ด้วยแสงได้ นะเราจะไม่ใช้ว่าสังเคราะห์แสงนะเราจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ทุกชนิดต้องมีนะครับ ต้องมี A เสมอคือ A เนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของการเกิดปฏิกิริยาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันส่วน B เนี่ยจะเจอในพวกพืชชั้นสูง ก็คือพืชบกทั้งหลายแหล่ตั้งแต่พวกมอส ไล่ไปจนถึงพืชดอกนะจะเจอ B นะครับส่วน C กับ D เนี่ยอันนี้พบในพวกสาหร่าย แล้วก็พวกแบคทีเรียที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับมันเราสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ยตามลักษณะของ รงควัตถุคลอโรฟิลล์ได้นะครับนะอันนี้คือคลอโรฟิลล์เนาะสีเขียวรู้จักละอ่ะ งั้นคลอโรฟิลล์เนี่ยมันชอบสีเขียวไหม อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกชอบสีเขียวไหม บอกไว้เลยว่า มันเนี่ย ไม่ชอบสีเขียว เพราะอะไรเพราะว่า นะมันไม่ชอบสีเขียวนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สีที่เราเห็นเนี่ยมันคือการสะท้อนออกมา งั้นมันสะท้อนสีเขียวแปลว่ามันดูดกลืนสีเขียวไม่ได้นะครับนะ ข้อสอบมันมีอยู่ ปีหนึ่งมั้งนานแล้วมันถามว่าหรือข้อสอบท้ายบทสสวทไม่รู้มันถามว่า ถ้าเราปลูกพืช นะ ในแสงสีเขียว ปลูกพืชในแสงสีเขียวเดี๋ยวเราเขียนดีๆแล้วกันนะ ข้อสอบมันเคยถามว่า ถ้าปลูกพืช ในแสง สีเขียว พืชจะ เป็นยังไง นะ คิดว่าพืชจะเป็นไง พืชมันจะ ไม่โตนะ และดีไม่ดีจะตายด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเนี่ยไม่สามารถ ใช้พลังงานในช่วงแสงสีเขียวได้ เพราะคลอโรฟิลล์มันเป็นไง มันสะท้อนสีเขียวออก แล้วปัญหาคือไอ้คลอโรฟิลล์น่ะมันดันเป็น รงควัตถุหลักของ พืชด้วยนะครับนะ คลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุหลักของพืช เพราะว่าสังเกตไหมใบไม้สีอะไร ใบไม้สีเขียว แปลว่า โครงสร้างส่วนใหญ่ของมันเป็น คลอโรฟิลล์นะรงควัตถุส่วนใหญ่ของมันเป็นคลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นในเมื่อเราให้แสงสีเขียวมา มันได้ไหม ไม่ได้สะท้อนออกหมด เพราะเราเห็นเป็นสีเขียวไง สะท้อนออกหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ คำถามเชิงวิเคราะห์นะครับนะว่าเราเข้าใจไหมนะครับนะอ่ะ กลุ่มที่2นะครับนะมันชื่อว่า ไฟโค บิลินนะไฟโคบิลิน ไฟโคบิลินเนี่ยนะครับนะครับมันจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือ นะกลุ่มแรกมันชื่อว่า ไฟโค อีริทริน อ๋อต้องบอกก่อนว่าพวกนี้นะครับมันจะพบในพวกชั้นต่ำเช่นพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับนะในพืชชั้นสูงไม่เจอไฟโคอิริทรินคำว่า ery เนี่ยแปลว่าสีแดงนะครับนะ ery ว่าสีแดง นะครับตัวอย่างเช่น erythrocyte เม็ดเลือดแดงเราเขียนให้นะครับนะ เช่น erythrocyte นะครับคำว่า cyte ก็แปลว่าเกี่ยวกับเซลล์เนาะนะครับ erythrocyte คือ RBC หรือว่าเม็ดเลือดแดงของเรานั่นเองนะครับนะ อีกอันหนึ่งก็คือ นะครับ นะมันชื่อว่า ไฟโค นะไซยานิน อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับนะเป็นเม็ดสีสีน้ำเงินนะในนี้พบในพวกแบคทีเรียและพวกชั้นต่ำนะครับนะและที่3นะครับกลุ่มที่3อันนี้จะพูดถึงรงควัตถุในพืชนะครับนะอย่าเพิ่งหลงประเด็นเนอะอันนี้เราเรียกว่าแคโร ทีน นะครับแคโรทีนกลุ่มพวกแคโรทีนแคโรทีนก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มคือแค โร ทีนอยด์อันนี้จำง่ายนะแคโรทีนอยด์เนี่ยแครอทใช่ปะสีอะไรครับ อันนี้สีส้ม แดง สีส้มแดงแล้วก็พวกแซน โทรฟิล นะครับแซนโทรฟิลนี่สีเหลืองน้ำตาล นะครับอันนี้พบทั่วไปนะครับนะพบทั่วไป นะคราวนี้ใบไม้เนี่ยครับนะมันมีแค่คลอโรฟิลไหมตอบเลยว่าไม่ใบไม้ก็จะมีพวก แคโรทีนด้วยมีพวก เดี๋ยวเราสีเหลืองเข้มๆหน่อย มีพวก อันนี้ด้วยครับ มีพวกแซนโทฟิลด้วย คือมันมีวัตถุหลายชนิดมาก แต่ว่าคลอโรฟิลดันเยอะสุด เราก็เลยเห็นใบไม้เป็นสีอะไรครับ สีเขียวใช่ไหมสีเขียว คราวนี้เราเคยเห็นใบไม้เปลี่ยนสีไหม พอใบไม้เนี่ยมันแก่ตัวลงเนี่ย จากสีเขียวมันก็เริ่มเป็นสีอะไร สีเหลือง สีน้ำตาลใช่ปะ เออ สีเหลือง สีน้ำตาลเกิดขึ้น มันเกิดอะไรครับ มันเกิดอะไร มันเกิดจากการที่ เขาบอกว่าพอใบไม้เนี่ย พอต้นไม้เนี่ยไม้แก่ลงนะครับนะ ต้นไม้มันจะมีการดูดเอาคลอโรฟิลเนี่ยออกมานะครับนะ ดูดเอาคลอโรฟิลออกมา เพราะฉะนั้นพอสีเขียวเนี่ยมันออกจากใบมากๆ สีอื่นที่มันแฝงอยู่ภายในมันก็เด่นชัด เพราะฉะนั้นใบไม้ที่แก่นะครับนะครับ ก็คือการที่คลอโรฟิลมันเป็นไง มันลดลง พอลดลงปุ๊บสีอื่น หรือรงควัตถุอื่น เราใช้คำว่ารงควัตถุดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกรงควัตถุสีอื่นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไงครับ มันก็จะเป็นไงเด่นขึ้นมานะครับ เด่นขึ้นแม้นี่คือสาเหตุของไม้เปลี่ยนสีนะครับ มันจะค่อยเปลี่ยนสีตอนช่วงมันจะทิ้งใบหรือใบไม้ร่วงนะครับ อันนี้คือรงควัตถุนะครับนะเอาไว้เก็บพลังงานนะเพราะฉะนั้นใบไม้เนี่ยมันจะมีรงควัตถุหลายชนิด เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ดูดกลืนในพลังงานแสงในแต่ละช่วงคลื่นที่แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเราไปดูคลิปเนี่ย เวลาเราปลูกต้นไม้ครับ มันจะมีไฟปลูกต้นไม้เนาะ ไม่รู้เคยสังเกตไหม เขาเรียกว่าไฟปลูกต้นไม้นะเป็นหลอด LED เนี่ย ไฟต้นไม้ ไฟปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ไฟแสงสีขาวแบบที่แบบหลอดไฟที่เราใช้ แต่ว่ามันจะเป็นไฟสีแดง แล้วก็สีออกน้ำเงินม่วงม่วงนะครับนะดูแล้วปวดตาเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแสงสีแดงกับแสงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันเป็นแสงช่วงที่พืชเนี่ยชอบใช้ เขาก็เลยใช้แสงสีนี้เป็นหลักเดี๋ยวเรามาดูมันชอบใช้ยังไงนะครับวันนี้อันนี้ปู concept เรื่องรงควัตถุไปละนะครับ เรามาลองดูกราฟนี้ครับ กราฟนี้คือกราฟการดูดกลืนพลังงานแสงนะครับ มาลองดูแกน y ก่อน relative absorption percent absorb แปลว่าการดูดกลืนนะครับ คือเราจะมาดูว่ารงควัตถุชนิดไหนนะครับเนี่ยมีคลอโรฟิลมีไฟโคไซยานิน ไฟโคริทิน แคโรทีนอยด์เนี่ยนะครับ รงควัตถุชนิดไหนนะครับ มันสามารถดูดกลืนแสงสีอะไรได้ยังไงบ้างนะครับนะแกน x คือความยาวคลื่นนะครับนะความยาวคลื่นเนี่ยบอกถึงสีแสงสีที่แตกต่างกันนะครับ มาดูตัวหลักของเราก็คืออะไรครับคลอโรฟิล A นะสีน้ำเงินเข้ม สีเขียวเข้มนะพอบอกแล้วคลอโรฟิลมีหลายเฉดนะครับ เราจะพบว่าคลอโรฟิล A เนี่ยเป็นไง peak อยู่ที่ช่วงประมาณนี้ สีน้ำเงิน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคลอโรฟิล A หรือส่วนกลางเราชอบสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นเป็นไง จากนั้นมันค่อยๆลดลงจ้อยเลย ตรงสีอะไรครับ สีเขียว เพราะคลอโรฟิลสีเขียวมันดูดกลืนพลังงานสีเขียวได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอัตราการดูดกลืนสีเขียวจะต่ำมาก แล้วไป peak ทีในช่วงสีออกส้มแดงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าพืชเนี่ยมันชอบสีน้ำเงิน แล้วก็แดง เราก็เลยผลิตหลอดไฟที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงซะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแทนที่เราจะเสียค่าไฟกับหลอดสีขาวที่มีทุกสเปกตรัมใช่ไหมแต่พืชมันไม่ใช้ทั้งหมดนี่มันพืชมันใช้แค่แดงกับขอโทษ น้ำเงินกับแดง เพราะฉะนั้นเราก็ให้เฉพาะแสงสีน้ำเงินแสงสีแดงดิ จะได้ประหยัดด้วย จะได้โดนตรงๆใช่ไหมโดนตรงๆคลอโรฟิล A B ล่ะ B ก็ขยับมาหน่อยนะครับ B ก็จะ peak ในช่วงสีน้ำเงินเหมือนกันครับ แล้วก็ไป peak ทีในช่วงสีออกส้มแดงตรงนี้นะ สังเกตว่าอันนี้นะช่วง range ของมันเนี่ยจะแคบกว่าคลอโรฟิล A เนี่ย range กว้างมากนะ เพราะมันสามารถมีการดูดกลืนได้ในช่วงคลื่นที่ยาวกว่าสีเขียวนะคลอโรฟิล B นะครับนะแคโรทีนล่ะ แคโรทีนสีอะไร สีส้ม เราจะสังเกตว่าเป็นไง ดูดกลืนมาเรื่อยพอถึงสีเหลืองสีส้มเนี่ยหายเลย เพราะดูดกลืนไม่ได้สะท้อนหมดนะครับ ไฟโคอิริทรินสีแดง ดูดกลืนสีแดงไหม ไม่ เพราะสีที่เราเห็นคือการสะท้อนใช่ไหมครับนะครับ หรือไฟโคไซยานิน ไซยานินสีน้ำเงิน โอ้โห สีน้ำเงินไม่ดูดกลืนเลย ไปดูดกลืนในช่วงสีเหลืองแทนใช่ไหมครับงั้นกราฟนี้มันเคยออกนะครับ นานแล้ว เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ออกเลย แต่มันกำลังบอกให้เรารู้ว่ารงควัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมีประสิทธิภาพในการดูดกลืนสีนะพลังงานในแต่ละช่วงสีที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนรูปถัดมาเนี่ยอันนี้เราให้ดูโครงสร้างคร่าวๆของรงควัตถุต่างๆนะครับ ก็จะมีเช่นแบคทีเรียโอคลอโรฟิลอันนี้ก็คือคลอโรฟิลในแบคทีเรียนะครับนะเราจะสังเกตว่ามันมีแค่บริเวณหัวตรงนี้ ขณะที่คลอโรฟิล A ตามปกติมันจะมีส่วนหัว แล้วก็ส่วนหางนะครับนะมันจะลักษณะเป็นมีหัวแล้วก็มีหางแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้หางนี้ประโยชน์ไงนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างคลอโรฟิล A กับ B ต่างกันง่ายๆต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคลอโรฟิล A คือ CH3 แต่ถ้าเป็นคลอโรฟิล B คือคลอโรฟิล B คือ CHO แค่นี้เอง อันนี้คือแคโรทีนแซนโทฟิลแล้วก็ไฟโคอิริทรินก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับมันเคยมีบางปีออกโครงสร้างพวกนี้มาด้วยนะครับ แล้วให้ถามว่ามันคืออะไรนะจำไม่ยากถ้ามีหัวแล้วก็มีหางคือคลอโรฟิลถ้าเป็นเส้นตรงคือพวกแคโรทีนกับแซนโทฟิลนะครับนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ออกหรอกเพราะว่ามันเยอะเกินลึกซึ้งเกินนะครับ ส่วนตารางนี้นะครับ มันกำลังบอกว่ารงควัตถุแต่ละชนิดนะครับเนี่ย Type of photosynthetic pigment ก็คือ รงควัตถุที่เกี่ยวข้องกับ photosynthesis มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็บอกว่า แต่ละตัวเจออะไร เช่นคลอโรฟิล A เจอตั้งแต่พืชสีเขียวไซโนแบคทีเรียเจอ นะครับนะ แคโรทีนไลโคปีนนะครับนะที่เจอตรงนี้หมดเลยนะครับนะ ถ้าเป็นคลอโรฟิล C จะเจอในพวกสาหร่ายนะครับนะสาหร่ายเห็นไหมคลอโรฟิล D เจอในสาหร่ายสีแดงนะครับนะคลอโรฟิล E ด้วยโอ้โหอันนี้เจอในสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ประเภทรงควัตถุต่างๆ ซึ่งไม่ได้ออกสอบหรอกนะ แต่ว่าเรารู้ไว้คร่าวๆแล้วกันว่าเจอที่ตัวไหนบ้างนะครับนะ โอเค ตอนนี้เรารู้จักเรื่องสารสีต่างๆแล้วนะครับ เราจะมาดูว่า ไอสารเหล่านี้มันทำงานยังไง มันเก็บพลังงานแล้วสร้างเป็น ATP ได้ยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอเก็บไว้คลิปถัดไปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ